ยินดีต้อนรับสู่ช่องคาอัปเดตแหล่งรวมข่าวสารและรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่จากทั่วทุกมุมโลก สำหรับวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับสุดยอดรถ SUV สุดหรูแห่งปี 2025 จากค่าย Mercedes-Benz นั่นก็คือ Mercedes G-Class รุ่นใหม่ที่มาพร้อมฟีเจอร์ล้ำสมัยและการดีไซน์ที่ยังคงเอกลักษณ์ของตำนาน G-Wagon ไว้อย่างลงตัว Mercedes G-Class ปี 2025 ได้รับการอัปเกรดทั้งภายนอกและภายใน เพื่อให้ตอบโจทย์การใช้งานทั้งในเมืองและเส้นทางออฟโรด ด้านรูปลักษณ์ภายนอกยังคงความแข็งแกร่งและบึกบึนตามสไตล์ G-Class แต่เพิ่มรายละเอียดใหม่ที่ทำให้ดูทันสมัยยิ่งขึ้น กระจังหน้าได้รับการดีไซน์ใหม่ให้โฉบเฉี่ยวมากขึ้น ไฟหน้าเลดทรงกลมที่ยังคงเป็นเอกลักษณ์เฉพาะ พร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ให้ความสว่างคมชัดและโดดเด่นยิ่งกว่าเดิม ด้านเครื่องยนต์ Mercedes G-Class 2025 มาพร้อมทางเลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซินและดีเซลที่ทรงพลัง รุ่น G500 มาพร้อมเครื่องยนต์ V8 Turbo คู่ให้กำลังแรงม้าสูงสุดที่มากกว่า 400 แรงม้าพร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ 9G Tronic ที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลและตอบสนองได้รวดเร็ว รุ่นใหม่ยังมีเทคโนโลยี Mild Hybrid ที่ช่วยเสริมแรงบิดในช่วงออกตัวและประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้น ภายในห้องโดยสารของ G-Class ใหม่ถูกออกแบบมาให้หรูหราแต่ยังคงความแข็งแรงตามสไตล์รถ SUV แดชบอร์ดดีไซน์ใหม่พร้อมหน้าจอคู่ขนาดใหญ่ที่รวมระบบ Infotainment MBUX รุ่นล่าสุดซึ่งรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบควบคุมด้วยเสียงที่แม่นยำ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบใหม่และการตกแต่งภายในด้วยวัสดุเกรดพรีเมียม ไม่ว่าจะเป็นหนังแท้ไม้แท้และอลูมิเนียมทำให้ทุกสัมผัสเต็มไปด้วยความหรูหรา อีกหนึ่งจุดเด่นของ G-Class ปี 2025 คือระบบขับเคลื่อน 4 ล้อที่พัฒนาใหม่พร้อมโหมดการขับขี่ที่หลากหลาย ทั้งโหมดสปอร์ต โหมดออฟโรด และโหมดคอมฟอร์ตช่วยให้สามารถขับผ่านเส้นทางทุรกันดารได้อย่างมั่นใจ และยังมีระบบบล็อกเฟืองท้าย 3 จุดที่ยังคงเป็นไฮไลท์ของรุ่นนี้ เรื่องของความปลอดภัย Mercedes G-Class รุ่นใหม่นี้ก็มาพร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัย ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยจอดอัตโนมัติ ระบบตรวจจับมุมอับสายตากล้องรอบคัน 360 องศา และระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน ที่ทำให้การขับขี่ปลอดภัยและสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ระบบกันสะเทือนแบบ Adaptive Suspension ที่มีในรุ่นใหม่นี้ยังช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลและมั่นคงมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นถนนเมืองหรือเส้นทางวิบาก ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาดใหญ่และยางที่รองรับทุกสภาพถนนทำให้ G-Class 2025 กลายเป็นรถที่พร้อมลุยในทุกสถานการณ์ สำหรับใครที่มองหารถ SUV ที่รวมความหรูหราความแข็งแกร่งและเทคโนโลยีล้ำสมัยไว้ในคันเดียว Mercedes G-Class ปี 2025 คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบทั้งรูปลักษณ์ที่โดดเด่นประสิทธิภาพในการขับขี่ที่ยอดเยี่ยม และฟีเจอร์ที่ตอบโจทย์การใช้งานทั้งในชีวิตประจำวันและการผจญภัย สุดท้ายนี้อย่าลืมกดติดตามช่องคาอัปเดตของเราเพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ก่อนใคร และถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆได้ชมกันด้วยขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า